สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เรามาฟังนวนิยายต้นฉบับเพลินๆกันดีกว่าค่ะ หยางตัวเจียวิ่งมาได้ระยะหนึ่งก็ข้อเท้าพลิก หกล้มหน้าขมำสองมือยันลงไปในแอ่งโคลนที่ค่อนข้างลึกจุกจนลุกไม่ขึ้น ได้แต่หันกลับไปมองด้านหลังอย่างตื่นตระหนก เห็นมือสังหารที่อยู่บนต้นไม้กำลังง้างธนูเล็งมาที่เขา หยางตัวเจียตัดสินใจกลิ้งตัวลงไปตามเนินดินที่ลาดชัน เขารู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนติ้ว ส่วนตัวเขามีสภาพไม่ต่างจากกิ่งไม้ที่ถูกโคลนซัดลงจากเขา ยิ่งกลิ้งก็ยิ่งเร็ว จนกระทั่งกระแทกเข้ากับต้นไม้ที่หักโค่นลงมาจึงได้หยุดลง ร่างกายเจ็บปวดสุดจะบรรยาย ไม่รู้ว่าตัวเองกระดูกหักตรงไหนบ้าง เสื้อผ้าขาดจนแทบไม่เหลือชิ้นดี เนื้อหนังถลอกปอกเปิก เลือดไหลไม่หยุด หยางตัวเจียหายใจเข้าลึกๆ ยันต้นไม้ใหญ่แล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินลงเขาต่อ เขามองเห็นเชิงเขาที่อยู่ด้านล่าง ผ่านช่องว่างระหว่างต้นไม้ ยังไม่ทันได้ดีใจ ก็รู้สึกเย็นวาบที่แผ่นหลัง ขนหลังคอลุกชัน ได้ยินเสียงขึ้นสายธนูดังขึ้นเหนือศีรษะตรงไหนสักแห่ง หยางตัวเจียรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน เสียงองครักษ์เงาที่ตายไปยังดังอยู่ข้างหู อย่าได้ผิดต่อพระประสงค์ดีของฝ่าบาท จู่ๆหยางตัวเจียก็เกิดความมุมานะขึ้นมาอย่างแรงกล้า เขาจะตายไม่ได้ ตายไม่ได้เด็ดขาด เขาใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดที่เหลือกระโจนไปด้านข้าง มีเสียงลูกธนูที่หลุดจากสายพุ่งแหวกอากาศ มีเสียงของหนักๆตกลงพื้น หยางตัวเจียยันตัวลุกขึ้น ตรวจดูแขนขาของตัวเองว่ายังอยู่ครบถ้วน แล้วค่อยหันไปมอง เห็นมือสังหารที่ดักซุ่มเมื่อครู่ นอนไร้ลมหายใจอยู่บนพื้น บนตัวมีอาวุธลับปักอยู่ ใต้เท้าหยางมีเสียงของสตรีดังขึ้น ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งวิ่งตรงมาหาเขา คนที่วิ่งอยู่ด้านหน้าเป็นหญิงสาว ตามด้วยชายฉกรรจ์อีกหลายคน ทันทีที่ได้ยิน หยางตัวเจียก็จำได้ว่าเป็นเสียงของอี้หวานอิน ใต้เท้าหยางเป็นอย่างไรบ้างหรือ อี้เฟย หยางตัวเจียตะโกนเตือนอย่างตกใจ มีมือสังหารซุ่มอยู่ในป่า อี้หวานอินชะงักเงยหน้าขึ้นมอง เมื่ออยู่ท่ามกลางสายฝนและป่าทึบ ย่อมมองไม่เห็นว่ามีสิ่งใดซ่อนเร้นอยู่บ้าง แต่ทันใดนั้นก็มีประกายสีเงินสว่างวูบ ไม่ใช่จากบนต้นไม้ แต่มาจากด้านหลังของต้นไม้ พริบตาเดียว ประกายสีเงินก็มาอยู่ตรงหน้านาง หยางตัวเจียได้ยินอี้หวานอินสูดหายใจเข้าลึกๆ ตอนนั้นเองมีเสียงดังสนั่นจนหูแทบดับ ปัง เสียงเนี้ยเหมือนเสียงที่ดังมาจากตำหนักสักกะละ หยางตัวเจียยกมือปิดหูอย่างตกใจ อีหวานอินถอยหลังไปสองก้าวก่อนจะล้มลงกับพื้น คนร้ายที่พุ่งตัวออกมาจากหลังต้นไม้เมื่อครู่พันชะงัก บนตัวของเขาปรากฏรูเล็กๆ ที่มีเลือดไหลทะลักออกมาไม่ขาดสาย เขาไม่ได้ขาดใจในทันที ยังคงพยายามยกดาบขึ้นฟันอี้หวานอิน มีเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ปัง ครั้งนี้หยางตัวเจียเห็นชัดเจนว่าในมือของอี้หวานอินมีวัตถุรูปร่างประหลาด ของสิ่งนั้นเล็งไปที่หน้าผากของคนร้าย เลือดและสมองของคนผู้นั้นกระจายเลอะต้นไม้ที่อยู่ด้านหลัง กลายเป็นสีขาวปนแดงกองหนึ่ง ร่างของเจ้าหมอนั่น โอนไปเอ็นมาก่อนจะล้มลงกับพื้น ดาบในมือกลิ้งมาหยุดอยู่แทบเท้าของอี้หวานอิน ครั้งก่อนที่อี้หวานอินฆ่าคนเป็นการยืมมือสู่เฟย อีกทั้งยังไม่เห็นศพของเสี่ยวเหมยกับตา ตอนนั้นเธอยังอาเจียนอย่างหนัก มาวันนี้ได้เห็นศพคนตายต่อหน้าต่อตา ต่อให้ไม่ผะอืดผะอม แต่ก็รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเหมือนกับภาพฝัน แม้แต่คนที่ตายก็ดูไม่เหมือนคนจริงๆ จะว่าไปแล้ว โลกใบนี้ไม่ใช่โลกสมมุติหรอกหรือ พระสนม เสียงขององครักษ์เงาทำให้อี้หวานอินได้สติ พระสนมได้รับบาดเจ็บหรือไม่ อี้หวานอินเพิ่งรู้สึกว่ากระเพาะบิดเกร็งจนเจ็บ เธอพยายามสะกดความเจ็บปวด ไม่สิ ถึงจะอยู่ในโลกใบนี้ แต่ก็ยังมีคนคนหนึ่งที่เป็นความจริง เธอหันไปมองหยางตัวเจียถามเสียงสั่น เล่ามาสิว่าเกิดอะไรขึ้น หยางตัวเจียพยายามเล่าอย่างรวบรัดที่สุด อีหวานอินใช้ความคิด มองไปยังองครักษ์เงาทั้งสี่คนที่ติดตามมา พวกเจ้าสองคนแบกใต้เท้าหยางไปขอความช่วยเหลือ องครักษ์เงาตอบรับขอรับ ใต้เท้าหยาง อีหวานอินตบไหล่เขา อนาคตของต้าเชียต้องฝากความหวังไว้ที่ฝีปากของท่านแล้ว หยางตัวเจียถูกองครักษ์เงาแบกไปแล้ว องครักษ์เงาที่เหลืออยู่อีกสองคนรู้สึกไม่มั่นใจ พระสนม อีหวานอินกำปืนในมือแน่น แม้ใบหน้าจะขาวซีดแต่เสียงกลับมุ่งมั่น ข้าไม่เป็นไร รีบขึ้นเขากันเถอะ ทั้งๆที่สถานการณ์ตรงหน้ากำลังเข้าสู่ภาวะคับขัน แต่อี้หวานอินกลับมีความคิดที่ไม่เหมาะสมขึ้นมา เธอคิดว่าทำไมเมื่อคืนนี้ตอนที่อยู่ตรงระเบียง ฉันถึงไม่จูบเขานะ องครักษ์เงามีฝีเท้ายอดเยี่ยม พวกเขาแบกหยางตัวเจียวิ่งมาถึงประตูเมืองในเวลาไม่นาน เสื้อผ้าของหยางตัวเจียมีรอยเลือดติดอยู่ไม่น้อย ทหารที่เฝ้าหน้าประตูเห็นเข้าก็รีบเข้ามาขวาง หยางตัวเจียพูดด้วยเสียงแหบแห้ง ผู้บัญชาการเจ้าอยู่ไหน พาข้าไปพบผู้บัญชาการเจ้าเดี๋ยวนี้ เจ้าอู่เฉิงสั่งเอาไว้ว่า ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ให้รีบไปรายงานทันที ไม่นานเจ้าอู่เฉิงก็ปรากฏตัว พอเห็นสภาพของหยางตัวเจียแล้วก็วางใจไปมากกว่าครึ่ง ดูท่าตวนอ๋องคงใกล้จะทำสำเร็จเต็มที หยางตัวเจียเจรจาขอกำลังทหารเพื่อไปช่วยเชียโหตัน แต่เจ้าอูเฉิงกลับตัดบท เจ้าเป็นใครหรือข้าหยางตัวเจียบอกสถานะของตัวเอง เจ้าอู่เฉิงลูบหนวด ตอบอย่างไม่เชื่อถือ สภาพอย่างเจ้าเนี่ยนะ ไหนจะชาวนาพวกนี้อีก กล้าแอบอ้างว่าเป็นคนของสำนักโหราศาสตร์ แถมยังมาขอให้ทหารรักษาพระองค์ออกปฏิบัติการอีกหรือ หยางตัวเจียโกรธจนตัวสั่น ล้วงมือเข้าไปในอกเสื้อเพื่อหาหลักฐานแสดงตัวตน แต่น่าเสียดายที่ป้ายประจำตัวของเขาได้หล่นหายไประหว่างที่วิ่งลงเขา เจ้าอู่เฉิงสั่งการเด็กๆจับเขาไปขังไว้รอการสอบสวน เลือดในกายของหยางตัวเจียเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เขาสามารถหาวิธีพิสูจน์ตัวเองได้ แต่กว่าจะถึงตอนนั้นไม่รู้ว่าบนเขายังจะเหลือคนรอดชีวิตอีกสักกี่คน เป่ยโจวต่อสู้กับถูเออท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมา ผ่านไปกว่าร้อยกระบวนท่าก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ถ้าพูดกันถึงวรยุทธ์ฝีมือของเป่ยโจวย่อมเหนือกว่าถูเออที่เวลานี้เหลือแขนที่สามารถใช้การได้เพียงข้างเดียว แต่เพราะถูเออตั้งใจจะเอาชีวิตเข้าแลก กระบวนท่าที่ใช้จึงเต็มไปด้วยไอสังหาร ตั้งใจที่จะตายไปพร้อมกับเป่ยโจว ส่วนเป่ยโจวยังพะวงและเป็นห่วงเชียโหตันที่อยู่ด้านในจึงแสดงฝีมือได้ไม่เต็มที่ ภายในตำหนักสักการะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บุกรุกหรือเหล่าองครักษ์ก็แทบจะนอนอยู่บนพื้นกันหมด มีทั้งร่างที่ไร้ลมหายใจและคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในห้องโถงยามนี้มีเพียงชาวเยี่ยนสามคนที่ยังคงยืนอยู่ พวกเขาเป็นคนสนิทของทูเออร์ ผ่านสมรภูมิรบและอันตรายมากมายกว่าจะมาถึงวันนี้ อีกทั้งยังเป็นคนประเภทที่ยิ่งสู้ก็ยิ่งฮึกเหิม สู้มาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เพลียงพล้ำ พวกเขาใช้ศพคนตายมาเป็นโล่กำบัง เดินเข้าใกล้เป้าหมายสุดท้ายอย่างระมัดระวัง เชียโหตันนั่งอยู่บนพื้นที่อยู่ลึกเข้ามาด้านใน มีเลือดไหลจากแผลที่หน้าอก มือข้างหนึ่งถือปืน เคลื่อนไปตามการเคลื่อนไหวของชาวเยี่ยน คล้ายต้องการหาจังหวะยิง มีแต่เชี่ยโหตันเท่านั้นที่รู้ดีว่านี่เป็นเพียงการหลอกล่อศัตรู เพราะตอนนี้ปืนในมือเขาไม่มีกระสุนเหลืออยู่อีกแล้ว อีกฝ่ายเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ วันนี้เขาคงกลับไปไม่ได้แล้วสินะ เชี่ยโหตันหันกลับไปมองไทเฮาที่มีสภาพจะตายมิตายแหล่แวบหนึ่ง รู้สึกเสียดายอย่างยิ่ง ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าจะไม่อยู่พ้นวันนี้ เขาไม่ควรยิงกระสุนที่ขาของนางเลย น่าจะฆ่าให้ตายไปเสียทีเดียว เขายังมีเรื่องที่น่าเสียดายอีกมากมาย ยังไม่ได้เห็นตวนอ๋องคุกเข่าลงต่อหน้า ไม่ได้เห็นสองแคว้นสงบศึก ไม่ได้เห็นข้าวฟ่างที่เก็บเกี่ยวได้ทั่วแคว้น ไม่อาจทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเฉินจิ่งเทียนและคนอื่นๆที่ว่าจะให้พวกเขาได้เห็นแผ่นดินที่มีพืชผลอุดมสมบูรณ์ ความเสียดายมากมายที่ผุดขึ้นในหัวของเขาลอยไกลออกไปเรื่อยๆ เหลือเพียงความทรงจำที่ชัดเจนและสดใสมากที่สุด นั่นก็คือภาพที่มีหม้อไฟร้อนๆ และน้ำแกงเดือดปุดๆในตำหนักเย็น ถ้าหากเขามีโอกาสได้เจอเธออีกครั้ง มีเสียงระเบิดดังขึ้นสามหน ชาวเยี่ยนที่อยู่ตรงหน้าของเขาล้มลงทีละคน เผยให้เห็นคนที่ยืนหยัดอยู่หลังประตูใหญ่ที่กำลังเปิดอ้า ท่ามกลางม่านฝนสีเข้ม มีเงาคนผู้หนึ่งปรากฏขึ้น และก้าวเท้าเข้ามาในตำหนักแห่งนี้ทีละก้าว เครื่องแป้งที่ใช้แปรงโฉม ถูกน้ำฝนชะล้างไปจนหมดสิ้น ปล่อยผมยาวเปียกรีบติดกับใบหน้า แววตาที่สังหารคนไปเมื่อครู่ เหลือเพียงความเย็นชาที่ยังไม่จางหาย เธอไม่รอให้เขากลับไปหา แต่เลือกที่จะมาหาเขาเอง มาหาเขาเหมือนคืนนั้น คืนที่เขารู้สึกว่ามันผ่านไปนานแสนนาน วันนั้นอันเสียนเข้ามารายงานเขาว่า วันนี้อี้ผินที่จะมาปฏิบัติฝ่าบาทดูผิดปกติไปจากทุกวัน นางแต่งหน้าประหลาดนัก เขาไม่เข้าใจหมายความว่าอย่างไรหรือ อันเสียนตกใจ ฝ่าบาทมีรับสั่งให้กระหม่อมคอยสังเกตเหล่าสนมที่จะมาเข้าเฝ้าว่า มีอะไรผิดแผกไปจากทุกวันหรือไม่ หากมีจะต้องรีบทูลให้พระองค์ทรงทราบ พอได้ยินเช่นนี้เขาจึงนึกขึ้นมาได้ว่าต้นออกคำสั่งเนี้ยมานานมากแล้ว ตอนนั้นเขายังไม่เลิกล้มความคิดที่จะหาตัวคนที่เหมือนกับเขา แต่มันผ่านมาหลายปี นานจนเขาเกือบลืมไปแล้ว แต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ยังทำตามขั้นตอนเดิม เมื่อรับรู้ถึงร่างที่คุกเข่าอยู่ข้างเตียง เขาจึงพูดขึ้นว่าไสหัวไป จากนั้นยังแสดงตัวเหมือนคนที่เพิ่งข้ามมิติมา ด้วยการถามว่าไม่ได้ขึ้นเตียงจะตายหรือไร ถ้าอีกฝ่ายข้ามมิติมาเหมือนกัน และได้ยินเช่นนี้ ก็น่าจะมีปฏิกิริยาบ้าง เขาไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปทั้งหมด หญิงสาวที่อยู่หลังม่านหน้าเตียงยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ เชียโหตันหัวเราะเยาะตัวเอง ในตอนนั้นเองมือเล็กๆก็ปัดผ้าม่านหน้าเตียงออก อีกฝ่ายแต่งหน้าจนงดงามบาดตา ทว่าดวงตาคู่นั้นกลับบริสุทธิ์สะอาดอย่างยิ่ง เขาไม่เชื่อสิ่งที่ดูสะอาดบริสุทธิ์ใดๆอีกแล้ว แต่ขณะเดียวกันก็ไม่กล้าปฏิเสธดวงตาคู่นั้น จึงสั่งให้หญิงสาวผู้นั้นปูที่นอน ลองให้เธอนอนในห้องเดียวกับเขาสักคืน ความเงียบงันถูกทำลายด้วยประโยคที่พูด ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ How are you? เชียโหตันยิ้มรับ มาแล้วหรือ อี้หวานอินคุกเข่าลงตรงหน้า ฉีกชายเสื้อของตัวเองมาพันบาดแผล ให้เชียโหตันด้วยมืออันสั่นเทา ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร แผลเล็กๆแค่เนี้ย ห้ามเลือดแล้วก็ไม่เป็นไรแล้ว หวานอิน เชียโหตันมองอี้หวานอิน ผมมีเรื่องจะสารภาพ ริมฝีปากของเขาซีดขาวเหมือนคนใกล้ตาย ที่กำลังจะสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ขอบตาของอี้หวานอินเริ่มเป็นสีเข้ม ห้ามพูดอดทนไว้ อดทนเอาไว้ กลับไปแล้วค่อยคุยกัน เชี่ยโหตันยิ้ม กลัวผมพูดจบแล้วจะตายละสิ เงียบไปเลย วางใจเถอะเขาพูดขึ้น ก่อนที่คุณจะตอบตกลง ผมยังตายไม่ได้ ผมยังไม่ได้ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง เสียงที่พูดพลันขาดหาย อี้หวานอินห้ามเขาไม่ได้ก็เลยใช้วิธีอื่น ปิดปากเชี่ยโหตันเสีย เชี่ยโหตันจำไม่ได้ว่าหัวใจของตัวเองเริ่มด้านชาตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจเป็นตั้งแต่วันแรกที่ข้ามมิติมา หรือเป็นวันแรกที่เขาฆ่าคน หรืออาจเพราะอาการปวดศีรษะที่เกิดขึ้น วันแล้ววันเล่า จนร่างกายเริ่มสร้างกลไกปกป้องตนเอง แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง ในโลกที่แปลกประหลาด เสียงฝนตกฟ้าร้อง ยังคงดังก้อง แต่เหมือนมีใครสักคนปิดผ้าม่านกั้นเสียงรอบๆตัวเขา ความเจ็บปวดที่มีอยู่ในร่างชัดเจนขึ้นเป็นพันเท่า เส้นประสาทแต่ละเส้นร้อนระอุจนแทบระเบิด ริมฝีปากของเธอก็ร้อนเหมือนถูกล้อมมาจากลาวา รสคาวเหมือนสนิมเหล็กที่อยู่ในลำคอ ส่งผ่านมายังปลายลิ้นที่กระวัดกันอยู่ โดยที่ไม่รู้เลยว่าใครกำลังถ่ายเลือดให้ใคร ความจริงร่างกายของเขาเกิดปฏิกิริยาตอบสนองที่เป็นไปตามสัญชาตญาณเอาตัวรอด นั่นคือถอยหนีเหมือนกลัวเปลวไฟ แต่ครั้งนี้เชี่ยโหตั้นกลับแข็งขืน โน้มตัวไปข้างหน้า ยกฝ่ามือขึ้นมากระชับท้ายทอยของอี้หวานอิน ฝนตกหนักคล้ายกับจะชะล้างทุกสิ่งทุกอย่างออกไป มีศพนอนเกลื่อนอยู่บนพื้น แต่ก็มีคนกำลังจุมพิตกันอย่างดูดดื่ม ทั้งคู่จุมพิตกันจนกระทั่งอี้หวานอินเริ่มหายใจไม่ทัน ดันตัวออกห่างจากเชี่ยโหตัน ชายหนุ่มยอมปล่อยเธอแล้วแซวว่าหวานจัง อี้หวานอินพูดไม่ออก เก่งเหมือนกันนี่ เธอชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ ขายจะประมือกับเขาต่อ แต่เป่ยโจแทรกว่าขอรบกวนสักครู่เถอะ มีเลือดไหลจากมุมปากของเป่ยโจ เขาได้รับบาดเจ็บภายใน องครักษ์เงาสองคนที่อี้หวานอินพามาด้วย ช่วยเป่ยโจสู้กับถูเออตอนนี้ถูเออถูกเป่ยโจจับมัดแล้วเอาไว้อย่างแน่นหนา ทุกคนยืนมองคู่รักที่กำลังโรมรันกันอย่างแนบแน่นด้วยความอดทน ไม่รู้ว่ารอมานานเท่าไหร่ถึงได้ขัดจังหวะอย่างสุภาพนอบน้อม องครักษ์เงาทั้งสองตรวจดูคนที่บาดเจ็บล้มตายอยู่ในตำหนัก มีองครักษ์หลายคนที่ยังไม่เสียชีวิต พวกเขาถูกประคองขึ้นมาทำแผล องครักษ์เงายังเจอชาวเยี่ยนที่ยังไม่ขาดใจตายอีกสองคน จึงจับตัวมัดไว้แล้วลากมาทิ้งข้างกายถูเออ อีหวานอินเพิ่งรู้สึกตัว จึงหมุนตัวหนีอย่างอับอาย เมื่อเป่ยโจเห็นแผลที่หน้าอกของเชียโหตันแล้วก็หน้าถอดสี ตันเอ๋อ เชียโหตันสวมชุดสีดำ จึงมองไม่เห็นว่ามีเลือดไหลมากแค่ไหน แต่ผ้าที่อี้หวานอินฉีกมาพันแผลให้เขา ตอนนี้ถูกย้อมไปด้วยสีแดงจนชุ่ม เชี่ยโหตันก้มหน้ามอง ไม่เป็นไร เป่ยโจมีสีหน้าเคร่งเครียด วางฝ่ามือบนกระหม่อมของทูเออร์ คนคนนี้ไม่ควรเก็บไว้ ทูเออร์คาดไม่ถึงว่าตัวเองจะพ่ายแพ้หมดท่าเช่นนี้ ทั้งๆที่เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเวลาสถานที่ หรือจำนวนคนที่มากกว่า ท่าทางของเขายามนี้เหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก ทว่าดวงตาที่ว้าวลึกเข้าไปนั่นยังจ้องเชียโหตันอย่างไม่ยอมแพ้ เขาถมน้ำลายลงพื้น ชาวเชี่ยอย่างเจ้ารู้จักแต่ใช้อาวุธลับกับใช้ตัวประหลาดที่หญิงก็ไม่ใช่ ชายก็ไม่เชิง เป่ยโจพยายามสะกดความไม่พอใจ ไม่ให้วู่วามลงมือกับเขา ตันเอ๋อจะให้ฆ่ามันหรือไม่ฆ่าเสียงกรีดร้องของสตรีดังขึ้นจากมุมห้อง อี้หวานอินสะดุ้งก่อนจะหันไปเห็นไทเฮาที่นั่งอยู่บนพื้นด้วยสภาพที่ดูไม่ได้ไทเฮาตะคอกใส่จะเก็บมันไว้ทำไมรอให้มันร่วมมือกับตวนอ๋องหรือไรเชี่ยโหตั้นทำเสียงประหลาดใจเกือบลืมไปแล้วว่าเสด็จแม่ยังหายใจอยู่ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ลอบสังหารหนนี้เชี่ยโหตั้นก็แสดงท่าทีแตกหักกับไทเฮาไปแล้วเขาจึงไม่คิดจะเสแสร้งต่อชายหนุ่มหันไปจ้องถูเออโดยไม่สนใจไทเฮาแม้แต่น้อย อีหวานอินที่ถูกขัดจังหวะก็กลับมาควบคุมอารมณ์ได้ดังเดิม ด้านนอกยังมีคนของตวนอ๋องคอยจับตามองอยู่เนื่องจากคนพวกนั้นไม่เห็นสถานการณ์ด้านในตำหนักจึงไม่กล้าบุ่มบามบุกเข้ามาแต่หากเห็นว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเป็นเวลานานเกรงว่าพวกเขาคงจะเข้ามาสืบดูเป็นแน่ ถ้าพบว่าเชียโหตันยังไม่ตายคนเหล่านั้นจะทำอย่างไรนะ มาถึงขั้นนี้ในเมื่อลงมือแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จพวกนั้นคงจะจัดการปิดชีพเชี่ยโหตันแล้วค่อยโยนความผิดให้ชาวเหยียนอย่างไม่ต้องสงสัยเห็นได้ชัดว่าเป่ยโจก็คิดเช่นเดียวกันเขามองออกไปด้านนอกแวบหนึ่งถ้าต้องเผชิญหน้ากันตอนนี้ข้าไม่มั่นใจว่าจะชนะเอาละค่ะเพื่อนๆค่ะจัดการชาวเยี่ยนได้แล้วนะคะรอดมาหนึ่งเปาะแต่ว่ายังเหลือนะคะกลุ่มทหารกลุ่มคนของตวนอ๋องที่ดักรออยู่นะคะด้านนอกอีกเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะไปดูว่าอีหวันอินนะคะกับทางเชี่ยโหตันจะรอดจากครั้งนี้ไปได้อย่างไรค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆวันลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ